ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมgong567เองและอยู่ในเกม Roblox นะ ซึ่งนี่คือด่านตัดผมนะฮะ และดูนี่สิคนที่จะมาตัดให้เรานะ ว้าว หลังร้านนะเนี่ย
บอกว่าจะมีคนมารับตัดผมเราด้วยนะอ้าวผู้หญิงเหรอ
Save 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 นะ ตอนนี้ ว้าว เราไปด่านต่อไปกันเลย อู้ประตูเปิด อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหหวีมรณะ Save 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 ผมไม่ถนัดแนว parkour นี่คือด่านกรรไกรมรณะ โอ้ดูเหมือนว่า ถ้าล่วงลงไปด้านล่างนี่ตายได้เลยนะ นี่ก็คือตลับแป้งนะ วิ่ง โอ้ตลับแป้งนี้มันจะเจือปนสารน้ำสีม่วงด้านล่างเลย อย่าบอกนะว่าด่านเขาวงกตนะเออใครเนี่ย โอ้โห เส้นผมของหล่อนเหรอไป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  ดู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  พอดีว่าผมมันติดมานะ ประตูปล่อยฉันออกไปนะ โอ้ไม่นะประตูด้านหลังนั่นดูเหมือนว่าจะมีช่างอยู่ ทางที่เราจะเข้าไป โอ้โห ช่องแอร์ ขาช่องแอร์ไป แล้วทำไมมันมีผมติดอยู่เนี่ย เอออย่าบอกแล้วว่า พวกเราผ่านมาจากนั้นแล้ว เย้ ก็สำหรับคลิปนี้และด่านช่างตัดผมนะ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนมันนี่คือเกม Roblox นะ เล่นง่ายมากเลย คนที่หัดเล่น parkour ก็เล่นด่านนี้ได้นะ ก็ค่อนข้างจะง่ายนะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยล่ะ